สวัสดีค่ะ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะ ช่อง YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไกด์แพทจะมารีวิวอาหารเช้าอีกวันหนึ่งนะคะที่ท่ามกลางบรรยากาศอากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้น่าจะประมาณสักยี่สิบองศานะคะ วันที่เท่าไหร่คะเนี่ย <laughs> วันจันทร์แล้วนะคะ จำวันที่ไม่ได้เลยเนี่ย วันที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้ ช่างมันเถอะเนาะ ก็มากินข้าวค่ะ สำหรับอย่างที่บอกว่ามื้อเช้าก็ต้องไม่เกินเก้าโมงเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ไส้กรอกนะคะ แพทจะไม่ทอดค่ะ แพทจะอบนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่กินของร้อนๆนะคะ แล้วก็ข้าวร้อนๆนะคะ อย่างที่บอกค่ะ สุรินทร์โด่งดังเรื่องข้าวหอมมะลินะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนเมนูทุกอย่างนะ ใส่ข้าวหอมมะลิพร้อมกับไรเบอรี่แล้วแต่บางวันนะคะ แล้วแต่คุณแม่จะหุงนะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะ เป็นเมนูสำหรับมื้อเช้าวันนี้มาดูว่าไกด์แพทจะทานอะไรนะคะ ซึ่งขาดไม่ได้ก็คือนี่เลยค่ะ น้ำพริกปลาทูค่ะ ซึ่งเป็นการทำแบบอะไรทราบไหมคะ ก็คือเป็นการตำไว้แล้วค่ะ ตำไว้แล้วแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ทัพเพอร์แวร์ไว้ แล้วเราอยากมาทานก็เอามาใส่น้ำร้อนนะคะ แล้วก็อยากจะให้อร่อยใส่มะนาวนิดนึงนะคะ มันจะรู้สึกแบบแซ่บปาดเลยนะ ฟังแล้วก็น้ำลายไหลเนาะนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ต้องกินผักสดนะคะ นี่เนาะ เอาวางช้อนนะคะ ให้ดูนะคะว่าผักสดเนี่ยคือผักกาดค่ะ ต้องทานผักนะคะ เนี่ยค่ะ เท่ากับกำมือเราเนี่ย กำมือหนึ่งเนี่ย จับกันนะ กำมือหนึ่งเนี่ยนะคะ ต้องทานผักให้ได้เท่านี้เนาะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ ก็วันนี้นะคะ มันอยู่ในตู้เย็นนานซื้อนานแล้วก็ยังไม่ได้มาผัด ก็เลยเอามาผัดต้นทานตะวันอ่อนนะคะ นี่ค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหล <laughs> อากาศนี้แบบว่าอากาศอยู่ในห้องนะคะเนี่ย รู้สึกแบบว่าอากาศเหมาะสำหรับการนอนมากๆเลยนะคะ ไม่เหมาะสำหรับการทำงานนะคะเนี่ยเห็นไหมคะ ต้นทานตะวันนะคะ สามารถกินกับผักสลัดได้หรือเอามาผัดนะคะ น้ำมันหอยเนี่ย แพทใส่น้ำมันหอยนะคะ แล้วก็ใส่หมูสับ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ กระเทียมเนี่ย เป็นการลดไขมันในเส้นเลือดก็เลย นี่ค่ะ เราจะไม่ทำให้กระเทียมแบบไหม้นะคะ วิธีการคือหั่นแบบนี้นะคะ อันนี้ผัดเองนะคะ ง่ายที่สุดที่ไกด์แพททำได้คือผัดผัก <laughs> ได้อย่างเดียวค่ะ นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น signature ทุกคนนะคะ กะเพรานะ กะเพรา อันนี้กินกะเพรานะคะ อันนี้ผัดไว้แล้วตั้งแต่ช่วงหกโมงครึ่งแล้วก็ไปอาบน้ำมันก็เลย ผักมันก็เลยอะไรนะ ผักมันก็จะสีนี้เนาะ มันไม่ไม่ออกเขียวนะคะ แต่ตอนผัดเสร็จใหม่มันน่าทานมากเลยนะคะเนี่ย เมนูวันนี้ก็เลยดูจัดเต็มหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ผัดกะเพราค่ะ เป็นคนไม่ทานเผ็ดนะคะ ก็จะใส่พริกเฉยๆ แต่เวลาทานจะเอาพริกออกนะคะ ไม่เกินสามเม็ด เพราะฉะนั้นคือเราจะรู้ตัวว่าเราไม่ชอบเผ็ดนะจ๊ะ นี่เห็นไหมคะ อ่า นี่เลยค่ะ เนี่ย แล้วก็ อ่ะ นะคะ ถึงแม้จะกินคนเดียวยังใช้ช้อนกลางเลยนะเนี่ย เป็นผู้ดีมากเลย <laughs> นี่นะคะ เมนูสำหรับวันนี้ค่ะ การทานมื้อเช้าต้องทานทุกวันไม่เกิน เก้าโมง ที่สำคัญตื่นเช้ามานะคะ ออกกำลังใจออกกำลังกาย แพทจะเดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวัน เอ๊ะ ฟังแล้วไม่น่าเชื่อใช่ไหม ทำได้ค่ะ ทำได้นะคะ แล้วก่อนจากนั้นแพทก็จะไปอาบน้ำนะคะ เสร็จแล้วก็ทำกับข้าวเท่าที่ทำได้นะคะ พี่น้องเอ้ย อย่างมากก็แค่พัดนะคะ นอกนั้นก็เนี่ยคุณแม่ นี่ค่ะ น้ำพริกก็ทำเองได้ค่ะ ตำน้ำพริกก็ไม่ยาก แต่คุณแม่ทำไปแล้ว แต่ว่าอันนี้ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวๆ ก็จะทำอะไรร้อนๆนะคะ เนี่ยค่ะ ไส้กรอกอีสานเลย แซ่บบอ อ่า น่าสนใจไหมคะ เดี๋ยวทานข้าวไปพร้อมกันเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ โอ้ย คือแซ่บเนาะ อ่า แล้วพบกันในคลิปหน้านะคะ จะมีอะไรนำมาให้ชม ติดตามกันได้ วิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท ตอนนี้คลิปนี้ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดถูกใจด้วยเด้อ Thank you so, uh, thank you so much for watching me. Bye bye. ออกุลเจริญ นี่ อันนี้ออกุลนะคะ ภาษา ภาษาเขมรแปลว่าขอบคุณนะคะ จุมเรียบเลียก็ลาไปแล้วค่ะ ภาษาเขมรฝั่งกัมพูชาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ไปนครวัดนานแล้วค่ะ คิดถึง บ๊ายบาย ลาไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ กินอย่างราชาเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ การทานข้าวตอนเช้าเนี่ยต้องดื่มน้ำก่อนนะคะ ประมาณสัก สิบห้า นาทีแล้วค่อยมาทานข้าว ทานข้าวเสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งกินน้ำค่ะ แล้วค่อยกินน้ำประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ ดูแลตัวเองให้ดีค่ะนะคะ กินเยอะแต่ว่าเราต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทช่อง YouTube อย่าลืมกดถูกใจ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งท่านจะไม่พลาดชมในคลิปต่อไป แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย